บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมารู้จักกล้วยอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นกล้วยสายพันธุ์ดีที่ป้าส้มคัดสรรมาปลูกไว้ในสวนค่ะ กล้วยน้ำว้านวลจันทร์ เรียกสั้นๆ กล้วยนวลจันทร์ บางคนก็เรียกกล้วยน้ำว้าสีเงินค่ะ สังเกตได้จากผลของเขาค่ะ สีเปลือกจะเป็นสีเขียวอมขาว เงินเงิน จุดเด่นของกล้วยนวลจันทร์ เป็นกล้วยน้ำว้าที่มีเนื้อหวาน สุกงอมก็ไม่เละ ขนาดต้นไม่สูงมากค่ะ ความสูงประมาณ 4 เมตร ใช้ได้ทั้งใบทั้งดอกทั้งผลทั้งต้น อีกจุดหนึ่งคือหัวปลีเขาไหลกว้างปลายมน เมื่อออกลูกครบแล้ว ปลายจะแหลมขึ้นค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่ออกปลีจนลูกแก่ก็เกือบ 4 เดือนค่ะ